อยากกินห่อหมกแบบบ้านๆที่แซ่บๆหอมนัวถึงใจใช่ไหมล่ะ มาค่ะห่อหมกหน่อไม้หมูสามชั้นสไตล์อีสานใส่ความแซ่บครบเครื่องจนต้องเบิ้ลข้าวเหนียว ใครที่ชอบกินห่อหมกหน่อไม้บอกเลยต้องดูให้จบ เริ่มจากตำข้าวเบือให้ละเอียดข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวแช่น้ำไว้แล้ว2 ชั่วโมงแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนแล้วตำพริกแห้งหอมแดงกระเทียมตะไคร้ให้หยาบๆหอมๆนะคะใส่หน่อไม้ที่หั่นฝอยลงชามตามด้วยเครื่องที่ตำไว้ข้าวเบือและหมูสามชั้นหั่นบางๆปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าน้ำตาลทรายนิดหน่อยใส่น้ำย่านางคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันใส่พริกสดแล้วก็ใบแมงลักนะคะคนเบาๆแค่พอหอมค่ะพอคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เตรียมไปห่อกันได้เลยจ้าตักใส่ใบตองห่อแล้วก็กัดใบตองด้วยไม้กัดนะคะพอห่อเสร็จแล้วก็นำไปใส่ซึ้งนึ่งค่ะแล้วก็นำไปนึ่งที่ไฟแรงประมาณ30 นาทีหรือจนกว่าห่อหมกของเราจะสุกเลยนะคะ
พอครบเวลา 30 นาที
ได้ห่อหมกหน่อไม้ห่อหมกบ้านๆแต่รสชาติคือบ่ธรรมดาเด้อหอมเครื่องสมุนไพรหน่อไม้นัวหมูก็นุ่มใครได้ชิมมีแต่แซ่บหลาย